อันนี้เป็นคอร์สแบบดีท็อกตับโดยเฉพาะ แล้วตับมีหน้าที่อะไรครับ
หายใจ
ฮะ 3 วันคือเหมือนได้มาเบรกจริงๆ อันนี้ก็เป็น Daddy Mommy Time ดูสิเห็นเหงื่อไหม เป็นเม็ดๆเลยอ่ะ
เมื่อก่อนในดีท็อกซ์ทรมาน ตรงนี้ดีท็อกที่สบายมาก
My baby.
โอเคผมเนี่ยไปไหน
เราจะ road trip เราจะขับรถไปไหนกันคะ
แล้วไปกรุงเทพแล้วก็เราก็ไปพัทยาไปพัทยาเสร็จเราน่าจะไปเชียงราย
Daddy มามีจะไปดีท็อกก่อน ก่อนเข้าไปดีท็อกเขาให้แบบทานน้อยๆก่อนนะคะ จะไปดีท็อกที่เอราวัณ
ยังไม่บอก กินไก่ไปอะไรชิ้นเนี่ย
อันนี้เป็นคอร์สแบบดีท็อกตับโดยเฉพาะ รู้จักตับไหมเด็กๆตับคืออะไร
ตรงนี้
ตรงไหนครับ แล้วตับมีหน้าที่อะไรครับ
หายใจ
ฮะ
แต่
หายใจ
ปอด
ปอดหายใจถูกต้อง ตับเป็นอวัยวะที่สร้างสารต่างๆที่สำคัญ ช่วยอุ้มน้ำให้อยู่ในหลอดเลือด ผลิตน้ำดี ถือเป็นแม่ทัพใหญ่ของร่างกายมนุษย์เลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะไปดีท็อกตับกันค่ะตอนนี้
ยังไงไม่เป็นไร
ลูกอ้วกบนรถ ชิโน่อ้วกดูดิ รถแดดดีเนี่ยปกติไม่ให้กินอะไรบนรถนะคะ นี่เล่นมาอ้วกบนรถเลย ยังไงชิโน่
Good morning.
เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ
ใช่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 
เมื่อคืนหลับสบายไหมลูก
ระเบิดมือ
เรามาพักที่แกรนด์ไฮแอทเอราวัณ แล้วก็วันนี้จะมาทำโปรแกรมดีท็อกที่ว่าเนี่ยก็คืออยู่ที่นี่เลย ก็เลยแบบสะดวกสบายมากไม่ต้องไปไหนเลย คือจริงๆแล้วการที่เราทานอาหารอะไรเข้าไปอย่างทุกวันนี้เราก็จะควบคุมการผลิตหรือว่าแบบวัตถุดิบอะไรต่างๆที่เราทานเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม คือมันก็มีสารพิษต่างๆที่มันสะสมในร่างกาย โดยเฉพาะในลำไส้อะไรอย่างเงี้ย ตัวที่เราจะมาทำเนี้ยก็เป็นแบบ colon detox นะ หรือว่าแบบส่วนล้างลำไส้ บางทีร่างกายเรามีแต่สารพิษที่มันสะสมเข้าไปใช่ไหม แล้วถ้าเราไม่ได้แบบไม่ได้ล้างออกเลย ไม่ได้ clean ออกเลยอย่างเงี้ย เคยรู้สึกกันไหมว่าบางทีแบบเหมือนเราก็ออกกำลังกายเราก็ดูแลตัวเองอย่างดี แต่ว่าทำไมสุขภาพมันไม่แข็งแรงขึ้น
ใช่แต่ ว่ายูกินดียังไงใช่ไหมยูออกกำลังกายยังไงเขาก็ยังอยู่ในตัวเขาไม่ออก
ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบล้างออกบ้างนะคะ อย่างการดีท็อกเนี่ยมันจะช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของอวัยวะต่างๆในร่างกายด้วย แต่ว่าช่วยชะลอเนี่ยไปถึงระดับเซลล์เลยนะเดี๋ยวนี้ แล้วก็ร่างกายก็จะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย พอร่างกายภูมิคุ้มกันดีขึ้นมันก็เหมือนเราแข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคือต้องลองนะทุกคน ใครยังไม่เคยลองดีท็อกเนี่ยแพรว่าต้องมาลอง เพราะมันเป็นเรื่องหนึ่งที่แพรว่าจำเป็นสำหรับเรา
แล้วก็ที่นี่เป็นดีท็อก VIP นะครับ VIP แน่นอน
VIP เลย
สุดๆห้องสวยมากไปดูห้องหน่อยไหม
แล้วก็ เด็กๆพาไปดูห้องสิ
โอ้ ยมาดูด้านนี้ก่อน
ดูห้อง
นี่พามาดูห้องก่อนเพราะแม่ชอบห้องน้ำมาก
สวย มา
love ห้องน้ำสุดๆไปเล
โอ
There's two showers.
Shower ก็2อัน
Shower is so big.
Yeah, so big.
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ก่อนมาทำ colon เนี่ยควรจะงดอาหารสัก3ชั่วโมง
สวัสดีครับโอ้ยคนนี้ทำนมปังแล้วหล่อเลยเนี่ย เกรนไฮเอ็ดเอราวันด้วยสวยมากโอ้อยู่ไหนเนี่ย
นี่เราเอาลูกไปพักที่ห้องเรียบร้อยละ อันนี้ก็เป็น Daddy Mommy Time เลย Hydro Health Balance Your Best Life
อุ้ยถึงแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โห
แอบกระซิบนะคะว่าที่เนี่ยเขาแบบ Exclusive มาก ๆ คือเป็นการมาทำ Detox แต่ว่าเราจะมีห้อง private
ก็มาตีตรงนี้2-3 วันอ่ะดีแล้วไม่ต้องปีนไปที่อื่น
ใช่ 3 วันคือเหมือนได้มาเบรกจริง ๆ เพื่อให้ของขวัญกับร่างกายเรานะคะ วันนี้เรามาให้ของขวัญร่างกายเรากันนะเดี๋ยวดีนะ
ใช่ ดีมากทำตีอยู่ที่นี่ใช่ไหมเราไปไหนก็ได้ใช่ไหมนอนที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่เพราะเขาไม่ได้มีที่พักใน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ที่นี่ไง เราก็เลยต้องมานอนที่เอราวัณ
นะ ดีก็สมมติตัวไปอยู่สมมติได้มาทำ365 ปี5 วันเลยไม่ได้หรอ
365 วันเลยเหรอ
ฮะได้ไหม
นี่ดูสิ
โห
ดูไม่เหมือนที่ดีท็อกนะ
เฮ้ยมาไฮโซอ่ะนี่โซฟานี้ไอ้ใกล้มากเลยเนี่ยทำไมเราไม่ซื้อโซฟานี้อ่ะ
ดูเป็น Hydro Health แบบจัด face shield มาให้ด้วยอ่ะ
10 อันกับป้าไหม
ขอด้วย ขอกลับบ้าน
ได้ไหม
<laughs> เฮ้ยแต่เขาดีบริการดีมากเห็นไหมไอ้บอกอยู่แล้วว่าพรีเมียม
อันนี้ ใช่ดีมากเลย
exclusive ดีงามนะคะ
อันนี้ดีนะ
ประทับใจเลยแต่เรามาพบหมอกันก่อนว่าคุณหมอจะจัดโปรแกรมยังไงให้เราบ้าง
ดีมากเลย
โปรแกรมของเราคือโปรแกรม3 วัน 2 คืน อย่างแรกคือเราจะดูสภาวะสุขภาพของทั้งสองท่านเนี่ยเป็นยังไงอ่ะ
ดูว่าแบบอะไรมันเสื่อมโทรมไปแล้วบ้าง แล้วแบบเราจะต้องบำรุงตรงไหน เราจะต้องดูแลตรงไหนเป็นพิเศษ เพราะร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องถูกต้องใช่
เลยต้องสแกนแบบ one by one ไปเลยว่าคนเนี้ย
ใช่ค่ะ
เหมาะกับแบบไหน
แล้วก็อย่างที่สองก็คือจะมีการตรวจเลือดปลายนิ้วเลือดหนึ่งหยดเนี่ยมันบอกอะไรได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการตรวจเส้นผม
ความสวยมาก
เราจะเอารากผมเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปสแกน
ผมเนี่ยสามารถตรวจอะไรได้บ้างนะคะ
ระดับของสารอาหารในร่างกาย
แล้วก็โปรแกรมนี้ก็คือของเด็กๆก็จะมีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เด็กๆก็ทำได
เด็กๆคือยังไม่ต้อ้งล้างสารพิษอะไร แต่ว่าเด็กๆสามารถทำได้ก็คือตรวจเส้นผมเนี่ยแหละใช่ไหมบางคนที่ต้องแบบดื่มเหล้าเยอะดื่มแอลกอฮอล์เยอะต้องมาดีท็อกตับแต่จริงๆไม่เกี่ยวคือแบบทานของมันๆหรือแบบว่าบางคนที่ทานแบบอาหารเสริมต่างๆเนี้ยมันก็ตกค้างในตับทั้งนั้นใช่
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ใช
ไหม
อ่า
่
คุณหมอคือแบบ
ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าสู่ร่างกายผ่านตับหมดเลย
อืม
สารพิษที่อยู่ในลำไส้เข้าสู่ตับเหมือนกัน
ทุกคนที่ใช้ชีวิตอ่ะ
อืม
ใช่ทุกคนที่ใช้ชีวิต
ที่กินอาหารอ่ะที่กินอาหารและมีการตกค้างในลำไส้หรืออะไรต่างๆ
อืม
ก็ควรที่จะมานะ
ใช่
เดี๋ยวต้องไปเข้าห้องห้องใครห้องมันนะเดี๋ยวดี
โอเค
อ่า
ดีท็อก3วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
โอเคบาย
โปรแกรมของพี่เคน พี่เคนจะทำตัวที่เป็น Detox Liver แต่ของพลอยพลอยจะเป็น Energy Booster ก็คือไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเหมือนพลอยอะตับพลอยยังค่อนข้างโอเค
อ่า
แต่ของพี่เคนเนี่ยต้อง Detox Liver
ถ้าเกิดอยากจะทำทำได้ทั้งสองอย่างแหละ
เรามาแล้วก็ทำทุกอย่างเลยดีที่สุด
กลับไปจะได้แบบ
ดี
fresh fresh เนาะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวดีตรวจแลบแล้วมามีจะไป colon ก่อน
โอเค
colon therapy ก่อน โอเค
โอ้ที่นี่ใช่ได้ พนักงานเยอะกว่าลูกค้าอีกอ่ะ สุดยอดเลย
ก็ต้องแน่นอนสิคะบริการเขาแบบ
ดีมากเลยอ่ะ
บอกแล้วบริการ Exclusive
มาที่นี่สุดยอดเลยเนาะ
พนักงานเขาเยอะบริการเขาดี
ไม่เหมือนกันแล้วก็สะอาดมาก ไม่มีกลิ่นเลย
สะอาดปลอดภัย
ดีมาก
ก็จะมีการนอนราบแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จะ
อ๋อก็คือเราก็นอนตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งหมอนสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะก็คือ
อ๋อ เป็นเบาะตั้งก็ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแบบว่าเหมือนเราเข้าห้องน้ำอย่างนั้นนะใช่ไหมเอาที่สะดวกเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เริ่มแล้วนะคะสำหรับโปรแกรมวันนี้ที่คุณหมอจัดให้ก็คือเป็น Systemic Detox โปรแกรมนะคะ ก็คือแบบทุกระบบเลย ทั้งระบบเลย ตั้งแต่ลำไส้ต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ผิวหนังนะคะ ที่เราจะขับสารพิษออกจากร่างกายเรากัน อันนี้พลอยเริ่มจากโคลอนก่อน คือจริงๆแล้วมันแบบสบายมากเลย คือเราไม่ต้องกั้นน่ะ แล้วก็เหมือนมันก็จะไหลออกไป เพราะถ้าพูดถึงเรื่องของของเสียแบบเนี้ย อันนี้คือพี่พีชเขาก็นวดให้ด้วยนะคะ พี่พีชอยู่ที่นี่มา 17 ปีแล้วใช่ไหม ตะกี้คุยกันก็คือแบบที่นี่เขาเปิดมาแบบ 17 ปีแล้วนะ แล้วก็พี่พีชก็คือหลับตาทำได้แล้วค่ะ ตอนนี้แบบว่า <laughs> professional มากเลยบอกเลย คือเราก็จะทำไปเรื่อยๆ ใช้เวลาทั้งหมด 45 นาทีนะคะ นี่ก็จะเป็นระบบน้ำนะคะ ระบบเปิดแบบนี้เลย แล้วของเสียก็จะออกมาตรงนั้นเลย น้ำที่เข้าไปเนี่ยก็เป็นน้ำอุ่นๆนะคะ และน้ำที่เนี่ยที่พิเศษเลยก็คือเขาใช้น้ำ RO น้ำ RO ที่แบบมาตรฐานเหมือนกับน้ำที่ใช้ล้างไตในโรงพยาบาลเลย คือแบบเยี่ยมมากๆเลยค่ะ จริงๆอย่างบางคนรู้สึกว่าแบบเราก็ขับถ่ายทุกวันอะไรเงี้ย อย่างพลอยเองพลอยก็ขับถ่ายทุกวันนะ วันละครั้งตอนเช้า แต่ว่าของเสียจริงๆอ่ะมันไม่ได้ออกหมดนะ มันมีอยู่แล้วล่ะของเสียที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นลำไส้ที่มันอยู่ส่วนลึกๆ เพราะฉะนั้นของเสียที่มันแบบค้างๆอยู่เนี่ยแหละ วิธีที่จะทำให้สามารถขับออกมา แล้วก็พอขับออกมาลำไส้เราสะอาดสมดุลเนี่ย มันก็จะทำให้แบบแบคทีเรียดีๆในลำไส้เราอ่ะ เขาทำงานได้ดีขึ้น ร่างกายก็จะแบบสร้างภูมิต้านทานได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย บางคนรู้สึกว่าแบบการมาทำแบบโคลอนอะไรเงี้ยมันจะดูแบบ น่ากลัวอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่เลยเห็นไหมพลอยชิลมากเลยนะคะ ตอนนี้พลอยเหลืออีกประมาณ 15 นาทีก็เสร็จแล้ว
สวัสดีครับ
ของคุณเคนวันนี้จะเป็นการตรวจ Life Flux แล้วก็ ES Tech แล้วก็ Bio Profile นะคะ
โอ้โห
เป็นการวิเคราะห์ความเสื่อมและก็ประสิทธิภาพของการทำงานอวัยวะทั้ง 8 ระบบในร่างกายนะคะ
อื ม
รวมไปถึงความเสี่ยงของการเกิดโรคค่ะ
โหอันนี้เป็น เครื่องยังไงเอ่ย
ตัวนี้เราจะปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆไปที่ร่างกายของเรา เพื่อที่จะดูความเสื่อมของร่างกายทั้ง 8 ระบบนะคะ
ฮอร์โมนสมองหัวใจ คือแบบการทำงานของร่างกายทั้ง8 ระบบเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ข้อมูล information แน่นมากอ่ะพนักงานเขาบริการดีดีอ่ะ ต่อไปเราจะมาตรวจ Bio Profile นะคะแบบยกครอบครัวทุกคนวันนี้จะต้องเสียสละผมคนละ1 กรัม
ที่จะใช้ประมาณคนละ5 เส้นนะคะคุณพลอยทั้งนี้ทั้งนั้น
คนละ 5 เส้นส่งไปที่แลบเยอรมัน
ใช่
แล้วเยอรมันก็ส่งผลกลับมาภายใน20 นาทีเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือตรวจรากผมเนี่ยแล้วเราจะได้รู้ว่าแบบเราควรจะกินอะไรไม่ควรกินอะไรได้เวลาขอเส้นผมแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่เขาจะดึงออกไปต้องดูอันไหนมีรากผมทำเป็นตัวอย่างให้ลูกก่อนลูกจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
เจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บหรอกลูกก็แค่เหมือนเวลาที่หนูแบบต่อสู้กันอ่ะโหดูกำลังใจแม่เพียบเลย นี่เลยผมของเรานะคะ เด็กๆก็ตรวจได้ดีมากเลย โอเค ได้ละ1 เส้นเป็นไงครับ ไม่เจ็บเลย
คนที่สองนะคะ มาพร้อมกับ4 เข็ม 4 เข็มผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นดึงผมก็ไม่เจ็บหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ค่ะใช่ฮอตแพ็คใช่ค่ะจะ
โอ้ยดีมาก ชอบชอบที่นี่ VIP มากเลยไม่ใช่เราเล่นเมื่อก่อนในตีสองอะทรมาน
ชอบใช่ค่ะ
วันนี้ตีสองที่สบายมากไอ้ที่อะไรไฮโซดีๆก็มีหมดเลย ต้องมาแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ Colon Therapy บอกเลยว่ารู้สึกเบาตัวมากนะคะ แล้วก็แบบโล่งสบายมากเลยอะถ้าเราจะพามาดูว่าโปรแกรมของเรากับการดีท็อกครั้งนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ Day 2 นะคะ วันที่ 2 ของโปรแกรม Detox ที่นี่เลย Hydro Health นะ
ใช่
วันนี้น่าจะเป็นโปรแกรมแบบฟินๆเนาะเดี๋ยวดีเนาะ เดี๋ยวเราจะได้ไปนวดที่แบบว่า drain ต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่ามันจะทำให้เราแบบได้ขับพวกของเสียออกมาทั้ง
ของเสียได้ดีขึ้น
อืม
ทางเหงื่อทางปัสสาวะ ที่เนี่ยเขาแบบดูแลแบบ Exclusive แต่ละคนคือจะมีห้องส่วนตัวของใครของมันนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยห้องเขาเยอะจริงๆนะ เขามีห้องที่ดูแลลูกค้าอย่างทั่วถึงจริงๆ เหมือนมาเข้าสปาเลยนะคะ ได้นวดแบบสบายแน่นอน เดี๋ยวแม่ขอตัวไปนวดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวนวดแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวอัปเดตกันนะ
โอ้สวยสวย
วันนี้จะเป็นนวด Neolymphatic ค่ะ
โอเค
จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นต่อมน้ำเหลือง จะเป็นลักษณะนุ่มนวลเบาๆแต่สบายมากค่ะ
โอเคดีมาก สบายมากเลยบอก
สบายมากเลยค่ะ
对รู้สบายมากปกติแม่ก็ชอบรถอย่างที่ Amazing ดีมากเลย
รู้สึกแบบรีแลกซ์มากนะคะ เขาจะเป็นแบบนวดน้ำมันเนาะ
ทำให้ขับสารพิษนะคะได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้ผ่อนคลายด้วยอะค่ะ
ฟินมากเลยวันที่2เนี่ย เดี๋ยวต่อไปนวดเสร็จเราจะไปทำเป็นอินฟราเรดซาวน่ากันต่อ เดี๋ยวตามกันไปนะคะ นี่ตะกี้นวดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มาเข้าห้องนี้เป็นห้องอินฟราเรดซาวน่านะ เป็นซาวน่าที่เขาบอกว่าใช้คลื่นความถี่ทำให้ความร้อนเนี่ยเข้าไปโดยตรง ทำให้อุณหภูมิข้างในของเราเนี่ยสูงขึ้น โดยที่แบบอากาศข้างนอกไม่ต้องร้อนไม่ต้องอึดอัดหายใจไม่ออกอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ก็มาเรนเหงื่อกันต่อนะคะอ่ะเดี๋ยวขอเวลาเข้าไป ทำอินฟราเรดซาวน่าซะหน่อยนะ แล้วออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โอ้โหพลอยทำได้ประมาณ 40 นาทีนะ ก็ไม่ออกมาเลย คือจริงๆความร้อนมันก็แบบไม่ได้ร้อนเกินไปนะคะ ก็ทนได้ แล้วก็รู้สึกว่าแบบดูสิเห็นเหงื่อไหม เป็นเม็ดๆเลยอะ คือเหงื่อออกแบบฟินมาก
สบายมากดูดิผิวรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยดิ สุดยอดเลย
เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวจะไป Energy Booster กันต่อค่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวตามกันไปนะ
ตัวนี้เป็น Cellfood นะคะ หลังจากทำซาวน่าเสร็จ
เป็นอาหารของเซลล์ หรอ
เป็นเกลือเหมือนเป็นการเติมเกลือแร่ให้กับร่างกาย
amino Amino acid นะคะ เติมเกลือแร่ Cheers เพราะว่าเราเสียเหงื่อไปเยอะ ใช่ ต้องเติม โอ้ แดดดี้เติมวิตามินเป็นยังไงบ้างคะ
น่าเสียเลย
หิวเหรอ
หิวมาก
หิวเพราะว่าเสียเหงื่อไปเยอะใช่ไหม
ที่ไปกินข้าวเลย
ของพลอยก็จะเติมเป็น Energy Booster ของแดดดี้จะแบบจัดเต็มกว่าพลอย ใช้เวลานานเยอะกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นโปรแกรมล้างลำไส้อีกรอบหนึ่ง
เราตดเลย
แล้วก็จะได้พบคุณหมอฟังผลกันนะคะ
ฟังผล
โอเคค่ะ เจอกันนะ
โอเควันนี้เราวันสุดท้ายแล้วมามี
วันสุดท้ายแล้ว วันนี้เราจะนัดฟังผลกับคุณหมอแล้วก็แดดดี้กับมามิจะมี
ฟังผลด้วย
colon therapy อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ไปเมื่อคืนนอนสบายมาก คือโรงแรมเขาก็นอนสบายด้วยนะ แล้วก็เรารู้สึกว่าร่างกายเรามันแบบ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนที่นี่เนี่ย
relax เต็มที่มาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือแบบตะกี้ไป colon therapy กันมาอีกรอบ จะกลับแล้วจริงๆอยากทำต่ออีกมากเลย รู้สึกว่าแบบแพ็กเกจ3วัน2คืนยังไม่พอนะ อยากจะต่ออีกยาวๆเลยนะคะ มาที่นี่คือครบจบเลยจริงๆ ที่นี่เขาเป็นแบบเหมือนเป็นศูนย์ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเลย แล้วก็ที่พลอยกับพี่เคนทำไปก็คือเราได้ทำทั้งแบบดีท็อกลำไส้นะคะ ขับสารพิษสารเคมีต่างๆออกทางลำไส้ต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ผิวหนังด้วย คือเรียกว่าแบบครบทุกทาง แล้วก็ยังได้แบบ energy booster ไป พี่เคนก็ทำตัวเป็นดีท็อกตับไปด้วย ทำเป็น liver detox ไปนะคะ ฟินแล้วก็แฮปปี้มาก รู้สึกว่าเป็น 3 วันที่เราได้แบบได้ให้ของขวัญกับตัวเราเองนะคะ
แล้ว
ให้สุขภาพดีขึ้น
แต่ว่าจำไว้นะทุกคนดีท็อกนะไม่ใช่บอกว่ามาลดความอ้วนมันไม่ใช่ทำให้อยู่ healthy ขึ้น clean ขึ้นร่างกาย
เราเหมือนมาล้างสารพิษล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกาย
อืม
เพราะบางทีเราอยากจะรับสิ่งดีๆ เราดูแลตัวเอง เราออกกำลังกายเลือกกินของดีๆเข้าไป แต่ของที่ดีๆที่เราใส่เข้าไปของเสียๆที่ยังค้างอยู่มันก็ยังมีเยอะ เราก็ต้องเอาของเสียออกไปก่อน หรือว่าออกไปบ้าง แล้วก็รับสิ่งดีๆเข้าไปมันก็จะรับได้ดีขึ้นนะคะ อย่างตอนนี้คือแบบลำไส้เราสะอาดมากเลย สะอาดแล้วก็สมดุลพร้อมที่จะรับวิตามินหรือว่าอาหารดีๆเข้าไปนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจมาที่นี่ได้นะ
เรา ที่ไหน
Hydro Health อยู่ตรงเอราวัณเลยนะคะ ถ้าอยากจะมาอยู่แบบพลอยอย่างเงี้ยแบบ3วัน2คืนเราก็มานอนที่โรงแรมได้คือสะดวกมากไม่ต้องไปไหนไกล
แพ็กเกจจิ้งมีใช่ไหม
จะบอกว่าเขามีแพ็กเกจราคาโปรโมชั่นด้วย
โหถูกมาก
คือตอนนี้เป็นแพ็กเกจที่เรามาดีท็อก3วัน2คืนพร้อมนอนโรงแรมด้วยราคาเท่าไหร่นะ
จากปกติ 54,700 ค่ะ
อ่าฮะ
อ่ะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษลดเหลือ 23,250 บาทค่ะ
โหยเมื่อก่อนนะโรงแรมนี้อ่ะ
อืม
ส่งขึ้นก็หมื่นกว่าแล้วเนี่ย
ใช่ ถ้าใครสนใจก็มาได้เลยเพราะที่นี่บริการดีมาก มาดูแลสุขภาพกันนะทุกคน
ไป
งั้นคลิปนี้เราลาไปก่อน ถ้าใครชอบกดไลค์ ใช่กด love กด Subscribe and share ด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้ยตากล้อง
บ๊ายบาย